อกผู้ใด
เจ๊แพ้เราตื่นเต้นอยู่แล้วเนาะงวดนี้เนาะ
งวดเมื่อกี้ได้เยอะไหมครับเจ๊แพร
ไม่ได้ซื้อเลยจ้ะ
อืม
บอก เอฟ ซี อย่างเดียว
บอกเดียวจ้ะ
แม่น คนบอกเขาห้ามซื้อใช่ไหมครับ
ไม่ไม่มันจะเอาเป็นพิธีการหรือคุยเล่น
คนมาก
จะได้ถูก
มาถึง
ได้แล้ว
เจ๊แพรแล้วนะครับ
เอ้า
เจ๊แพรแล้วครับ อ่ะมาฟัง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเจแพรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็
ครับ สวัสดี
หลายช่องก็ตามไปหลายงวดแล้ว
จ้า
หลายหลายช่องก็ห้าจะมาตามนะครับกำลังเห็นตัวจริง เสือน้ำโศกในมือนั้นเห็นเสือตัวนี้ก็เสือหรือคนคนละตัว
คนละตัว
อ๋อ
มันนั่นก็สีเหลือง
แน่นอน
อ่ะ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเจ๊แพรเข้ามา ห้าแล้วเนาะ
สี่งวด
สี่งวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่ห้า
สี่
นะ
งวดที่สี่
งวดที่สี่
วันนี้งวดที่
อ๋องวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับ
เดี๋ยวมันจะถ่าย
อ่ะติดตามว่าเจ๊แพรงวดแรกมีตัวไหนที่เข้าครับ
ที่มันติด
วิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์ก็ออกศูนย์เก้า
ครับ
อืม
งวดที่สองวิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์ออกหาสอง
อืม
งวดที่สาม ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ออกศูนย์หก
อืม
งวดนี้ ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
งวดนี้ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
งวดนี้ งวดวันที่หนึ่งนี่บอกเจ๊แพ้
จ้า ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
สิออกตัวใด
มักมักนี้หาหาหกกันละจ้ะหาหกกับหาศูนย์
มาคาหก
จ้า
เพราะมือนั่นก็บอกแล้วเนาะ
จ้าร้องตัวร้องกับบอกไปแล้ว
อืม
ตัวร่องตัวใดเนาะเจ๊แพ้
มีศูนย์ห้า ห้าสามห้าห้าศูนย์สามจ้ะ
อืม
มีศูนย์ห้า ห้าห้า
ห้าสาม
ห้าสาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม ศูนย์เก้านำบอก
เออเออศูนย์เก้าน้ำตัวหนึ่งเนาะอะไร
ศูนย์เก้า
แต่ถ้า
ถ้าเน้นก็คือหาหก
เน้น
กับศูนย์หานี่ล่ะ
เน้นเน้นกับห้าหกกับศูนย์ห้า
จ้ะ
ถ้าตัวเน้นสองตัวเจเพนี่คือหนักๆเลย
จ้า
เนาะก็คือห้าศูนย์
มัก
กับห้าหก
จ้า
อืม
มามาคิดแล้วว่าหาหกมันจะเป็นหันหัวบอสนะเพราะว่า นอกกล้วยมันออกบะวันว่าหันมันออกสองนอก็ตีเก้าสอง วันนี้มันออกหานอแม่
ห้านอ
อ๋อหน่อไม้
ไม่มีนอนอกกล้วยนอกกล้วย
นอกกล้วย
หน่อกล้วย
นอกกล้วยอะ
นอกกล้วยน้ำโชคตัวเนาะ
นอกกล้วยตานี้แม่
อ๋อ
อ่า
เพิ่นก็เลย คนนั้นเพิ่นเลยบอกว่ามันสิว่าเป็น หาเก้าหาบ่นะ
อ๋อ
มันของฉันมันคือหาหกเนี่ย
เพราะว่าเจเพน่ะ บอกมาห้าหก
จ้า
แต่ว่าไปดูที่หนอกกล้วยมันออกมาห้า
เก้า
ห้าเก้าคิดว่ามันกล้วยอ่ะเป็นเก้า
จ้า
ต้นกล้วยน่ะเป็นเก้าก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะมาห้าเก้าด้วยไหม
จ้า
เพื่อใครฟังอยู่ใครดูอยู่ จะเอาไปกันห้าเก้าด้วยก็ได้นะเพราะเลขหกกับเลขเก้ามักส่วนหลายหลายๆคนก็บอกว่าตัวเดียวกันว่าสันเนาะ
แม่น จ้า
อืม ก็ มีฝันมีอะไรไหมหรือว่าไปดูแต่หน่อกล้วยมา
ฝันกับฝันเห็นแต่คนตาย
อื
อืมฝันเห็นแต่คนตาย
ม
แต่ว่า
สงสัยเจ้าเนาะ
มันมันมันสิฝันมือออกแหมคือว่าว่าหั่นน่ะ
ฝันไม่ออก
ว่าว่าหั่นน่ะฝันว่าศูนย์อย่างแฮงเลย
อืม
มั่นใจคือศูนย์หกเลย
อ๋องวดนั้นน่ะ
จ้า
งวดนั้นฝันได้ได้ศูนย์
ศูนย์แฮง
ศูนย์มาแรง
เลยตีศูนย์หกเลย
เลยตีศูนย์หก
จ้ามันก็มาเข้ากับเลขหลักเอเลขล้านเปอร์เซ็นต์มาแหม
อืม
มันก็มาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
วันนี้มันมา ห้าล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันสิหาเก้าสิหาหกกันเด้อ
อืม
แค่นี้ก็คือถ้ากลับก็กลับได้เนาะ
อืม
จ้า
ห้าเก้าห้าหก
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์นี่ที่ห้าที่เจ๊แพรชอบคือห้าอะไรครับสองตัว
หาหกกับหาเก้านี่ละมันหามันสงสัยอยู่เนี่ย
เออ ใช่ครับ
มันสงสัย
อืม
ต้องรอมือ
ต้องรอต้องรอ
ต้องรอมือเลขออกสิฝันบ่ มันสิฝันอีกบ่สันนิฝันแบบนี้ล่ะ
อืม
เพิ่นสิมักให้จังซี่ล่ะ อืม
มีห้าเก้ากับห้าหก
อาจจะมีเกณฑ์อาจจะมีเกณฑ์ห้าเก้าห้าหก
วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์
แต่ที่ชอบที่สุดก็คือห้าหกไปแล้วแหละ
จ้าห้าหก
ตั้งแต่ชอบรถตอนแรก
จ้า
อืม อ่าตอนนี้โรงพิมพ์เราก็กำลังหาพิมพ์อยู่นะครับกำลังเน้นๆให้สามตัวมีตัวใดแน่ลืมถาม
เน้นเน้นให้
สามตัวนี่มี ห้าหกสอง
สามตัวนี่
ห้าหกสอง
เก้าศูนย์สาม
ห้า หกสอง แล้วก็
ห้าหกสอง อี ห้าหกสองก็ไปเก้าศูนย์สามนะจ๊ะ
ห้าหกสองกับเก้าศูนย์สาม
จ้ะ
เนาะ
มีสองตัว
นะครับ อันแล้วสองตัว สามตัวสองตัวอ่ะ อ่ะทุกคนก็รอคอยแล้วนะครับทุกคนรอคอยแล้ว อ่าคนเขียนก็ซักซ่าอึดอาดนะครับมือเหนียวจังได
บ่เขียนแล้วแต่ไรมันยังบ่ถึงสิบนาทีก็เลย
ฮะ ฮะ <laughs> เว้ย
ยังว่า เอามาแล้ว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 
คอยก็เว้าคอยก็เว้าเจ้าก็ได้
เลขวิ่ง
วิ่ง
เลขวิ่ง
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
มืดมักแต่คำนี่ละหาล้านเปอร์เซ็นต์นี่
วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์
จังไดก็มาเนาะเลขวิ่งของจีแพ้นี่บ่เคยบ่เคยผิดจักเทื่อแม่นบ่เคยพลาดเลย
พลาดค่ะ
อืม
แต่ว่าเขาสิจับให้ได้นั่นล่ะ
อืม
เลขวิ่งน่ะมันมาเขา
อื
เลขวิ่งจังไดก็มาแล้ว
ม
จ้า
ครับแต่จีแพ้จับให้ก็คือ
เลข
นี่แหละเนาะ
แต่วันนี้เขาบนล่างเฮ็ดจัง
เขาบนรางเลย
งวดนี้อยากให้เขาบนเรากลางนะเนาะ
อยากให้อยากให้เขาบนล่างพุ่นล่ะนี่
เอาเอา หมุนมาทางนี้นะครับ
เอาแบบเขาสามตัวเลยก็ได้เนาะ ว่านะ
อ่านี่นะครับเด้ออ่าแคปไว้ครับแคปไว้
สามตัวเด้อพี่น้องเด้อสามตัวห้า
หกสอง
หก สองห้าหกสองแล้วก็เก้าศูนย์สามนะครับเก้าศูนย์สามเนาะนะครับหลัก
แคปไว้ครับ
อ่าตัวที่วิ่งสุดๆก็คือวิ่งไปวิ่งมาวิ่งแล้วไม่หยุดไม่หย่อนก็คือตัวห้าตัวเดียวนะครับตัวห้าตัวเดียวนะครับแล้วก็สองตัวนะครับที่เจ๊แพรคัดมาให้ก็คือศูนย์สาม ศูนย์เก้า ห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้านะครับแล้วก็ห้าห้าแล้วก็หกห้าเนาะนะครับตัวเน้นๆคัดเน้นๆนะครับตัวเน้นๆคัดเน้นๆก็อยู่ที่อ่า ศูนย์ห้า กับ ห้าหก ศูนย์ห้า กับ ห้าหก แล้วอย่าลืมเด้ออย่าลืมตัวตัวกลับกลับหัวอย่าลืมตัวกลับหัวห้าเก้าอย่าลืมตัวกลับหัวห้าเก้านะพี่น้องอย่าลืมเจ๊แพรบอกว่าเห็นแล้วหนอกล้วยกล้วยตานี่ที่บ้านออกมาห้าหนอ
อืม
ออกมาห้าหนอพบวกกับ
อืม
ต้นกล้วยเก้าตีเป็นเก้าเนาะโอ้ยมัน
น้ำเก้า จ้ะ
น้ำเก่า
สิมาเอ้าเบิ่งเผื่อกันไว้แต่
มาทางพี่
อืม
ว่าเลขนี่
น้อย
เนี่ยครับเจ๊
นะครับ
นะ
แพรล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่า
ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงได้เนาะนี่เนาะ
บ่แม่นตัวปลอมครับลองหยิกเบิ่ง
อืม ลองยิกเบิ่ง
<laughs>
ห้าล้าน
<laughs> ตัวจริงบอสขอเสียงแน่
ตัวจริงจ้าตัวจริง
ครับตัวจริงครับ
อ่าตัวจริงจ้ารับประกัน
จริงเสียงจริง
นะครับรับประกันตัวจริงนะคะเจ๊แพรจ้า
อ่ะขอบคุณเจ๊แพรหลายเด้อครับ เด้อขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณเจ๊แพ
ครับ
ับ
รนะครับที่มาแบ่งปันโชคลาภเนาะนะครับกับเจ๊แพรนะครับวันนี้เนาะถือว่าหลายๆคนติดตามอีกหนึ่งกูรูอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือเจ๊แพรนะครับหลังจากที่หนุ่มอิสราเอลได้ปล่อยไปเมื่อสักพักเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็คือเลขตรงกันนะครับกับหนุ่มอิสราเอลเลยนะครับตอนนี้เนาะนะครับแผงลอตเตอรี่นี่ได้ดูไลฟ์สดก็
ผม หลายๆครับผม เจ๊แพร เฮ็ดจังซี่ผมเนี่ยเออนี่ล่ะของมักผมเลยล่ะนี่เจ๊แพรบอกว่า
มากันเต็มบ้านแล้วครับ
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
อย่าลืมเด้อ
อย่าลืมเด้องวดนี้เป็นตัวนี้งวดนี้เป็นตัวนี้ว่าซั่นนี่เจ๊แพรเราให้แล้วเอาบอกใบมาลึกๆนี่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 ครับ
เจ๊แพรเจ๊แพรโคเด็ดสุดๆของเจ๊แพรหน่อยเด็ดสุดของเจ๊แพรตัวไหน
นี่เด็ดสุดเด็ดสุด นี่เด็ดสุด
ตัวใดเด็ดสุดตัวใด
เด็ดสุด เด็ดสุดของเจ๊แพรเลยนี่ เอานี่
ตัวใด
แล้วก็แลนอย่าลืมแลนหาเด้อ
วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์
เออขอบคุณเจ๊แพรคร
ยิงห้าล้านเปอร์เซ็นต์ ห้าศูนย์
ั
ห้าศูนย์ห้า
บ นี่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 
ศูนย์ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งนิ่งนิ่งก่อน
นี่นี่ อืม
อื
นิ่งนิ่งก่อนยกไม้
ม
วิ่งหาล้านเปอร์เซ็นต์วิ่งหาล้านเปอร์เซ็นต์โอ้เจ๊
โอเคค่ะ
ห้าศูนย์นะครับแล้วก็มีห้าเก้าห้าหกนะครับเน้นหนักหนักห้าหกเจ๊เพบอกมากับห้าศูนย์เด้ออย่าลืมจ้าดูนะครับเจ๊เพเนี่ยมาตั้งใจมานะครับวันนี้นะครับ
แพร อืม อืม ขอบคุณเจ๊แพรหลายขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเจ๊แพ้เดี๋ยวขอเสียงเอฟ ซี จากหน่อยนะจ๊ะ
นะ
สองตัวเด่น
อ่ะ ขอบคุณมากๆเด้อครับพี่
เด่นห้า
เด่นห้า
น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้
ไอ้สองตัวเด่นศูนย์กับหก
สองตัวเด่นศูนย์กับหก
อนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคร
ศูนย์กับหกัคือตัวหลัก
บ
ไอ้หลักไอ้วิ่งก็คือห้าล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าล้านวิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์ตัวใดก็เจ๊
วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่งห้าล้านเปอร์